สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ ที่ตำบลวังกะพี้ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่ดินอยู่ในตัวชุมชนไม่ได้ไกลจากตัวถนนเส้นหลักนะครับ ถนนน้ำไฟฟ้าเข้าถึงจากถนนเส้นหลักเข้ามาแค่ประมาณ สามร้อย เมตร ก็จะมาถึงที่ดินแล้วนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แล้วก็มีหลักหมุดครบทุกตัว ถ้ามองจากภาพมุมสูงก็จะเห็นบรรยากาศและโลเคชั่นของที่ดินนะครับ ตัวแปลงที่ดินหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบสอง เมตร ทางเข้าแปลงที่ดินก็ตรงนี้นะครับ เป็นถนนสาธารณะจากถนนเข้ามาก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินนะครับ มีหลักหมุดครบนะครับ เพราะเพิ่งรังวัดมา เนื้อที่กว้างนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา ตรงท่อสีฟ้านั้นเป็นหลักหมุดนะครับ เราครอบใส่หลักหมุดไว้ บรรยากาศที่ดินก็ประมาณนี้นะครับผม โลเคชั่นจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไปโรงเรียนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร ไปตลาดสดวังกะพี้ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ไปห้างไฟเดย์ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอเมืองประมาณ สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ถือว่าเป็นโลเคชั่นที่ดีนะครับ ไม่ได้ไกลจากแหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และแปลงที่ดินก็อยู่ในตัวชุมชนนะครับ ถนนน้ำไฟฟ้าเข้าถึง ใครที่สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ จะต่อรองราคาหรือว่าขอรูปขอวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ